คนเกิดมาแล้วเนาะชีวิต ครอบครัว คนรัก ถ้าบ่มีธรรมะเป็นเครื่องนำพาชีวิตจักสิพากันออกจากความทุกข์ยากลำบากได้จั่งใด ชีวิตที่บ่เอาธรรมะ เข้าไปดำเนินในการใช้ชีวิตครอบครัว มีแต่ความมืดมนมีแต่จมเข้าไปสู่กองทุกข์ บ่ว่าแต่ทุกข์ในโลกนี้ทุกข์ในโลกหน้าแล้วก็ทุกข์ ตลอดทั้งอนันตกาล จั่งบอกว่า ให้แต่ละคนศึกษาธรรมะเอาไว้มั่น เป็นเครื่องดำเนินชีวิตใช้ชีวิตประกอบไปด้วยธรรมมันก็มีเครื่องหักห้ามใจบ่โลภเกินไป ถ้ามีโลภแล้วมันก็มีความโกรธความโมโหความบ่พอใจทั้งนั้น บ่ลุ่มหลงมัวเมา เอาเฉพาะว่า ต้องได้ดังใจ หาสิ่งใดเราต้องได้แบบนี้แบบนี้ เรียกว่าโลภ ถ้าบ่ได้ดังใจแล้วก็โมโห มีการฆ่ากันแย่งชิงกัน เมากับการทำมาหากินเพื่อสิเอาชนะ ทั้งความเห็นเป็นใหญ่ ทั้งเอาตนตระกูลตัวตนเป็นใหญ่ ทั้งเอายศถาบรรดาศักดิ์อำนาจเป็นใหญ่ จังว่า บุคคลผู้ใดก็ช่าง ครอบครัวผู้ใดก็ตามที่บ่มี ธรรมะเป็นเครื่องนำ ในการใช้ชีวิตหาเลี้ยงชีวิตนี่ล้วนแล้วแต่เดินทางเข้าสู่ความตกต่ำ สู่ทุคติ เวียนอยู่เฉพาะทุคตินั่นแหละ บ่ได้เกี่ยวกันเด้กับว่ารวยกับว่าจน คนรวยก็ทุกข์ คนจนก็ทุกข์ถ้าบ่มีธรรมะ มาเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยว มาเป็นเครื่องเปรียบเทียบแยกแยะผิดถูก เปรียบเทียบแยกแยะบุญบาปเปรียบเทียบแยกแยะ ออกในความพอและบ่พอ เปรียบเทียบแยกแยะในความ เห็นแก่ตัวและสละตน และถ้าบ่มีธรรมะเป็นเครื่องดำเนินชีวิตในครอบครัวก็พาครอบครัวพาคนรัก ลูกหลานเหลนผัวเมีย เดินทางเข้าสู่อบายภูมิ เดินทางเข้าสู่ความทุกข์ทุคติอย่างเดียว แก้ไขได้ก็ตอนเรามีชีวิตนี่แหละถ้าตายไปแล้วแก้บ่ได้ ธรรมะบ่แม่นเรื่องยาก ใช้ชีวิตรู้เห็นตามความเป็นจริง มีเกิดก็มีตาย คนเฮาก็หาอยู่หากินไปซ้ำตาย มีพบก็มีจาก นี่แหม เฮาสิเอาหยังกับมันแท้แค่เฮาก็หาอยู่หากินแบบ ถ้าจะใช้ชีวิต โดยบ่ให้ คนในครอบครัวหรือตัวเอง ตลอดทั้ง ผู้เกี่ยวข้องเดือดร้อนเพียงเฮาบ่ไปเบียดเบียน ทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน แค่นี้ บ่ไป ฆ่าไผลักปล้นจี้ข่มขืนข่มเหงน้ำใจไผบ่ไปขี้ตั๋วโกหกให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน บ่ไปกินเหล้าเมายาเสียสติ แค่นี้ก็ ปลอดภัยแล้วแค่นี้ก็หายกังวล ก็ใช้ชีวิตอย่าง ได้ปกติ บ่เดือดร้อน บ่เดือดร้อนบ่วุ่นวาย บ่ว่าสิทั้งโลกนี้และโลกหน้า ส่วนครอบครัวที่บ่มีธรรมะ ที่บ่มีความจริงในชีวิต แต่ละมื้อแต่ละเว็นคิดหาแต่สิเอานั่นได้นั่นเป็นนี่ คิดแต่สิแย่งชิงคิดแต่สิแย่งยิ่งใหญ่คิดแต่สิ เอาเปรียบ คือหาให้รวยอย่างเดียวบ่ได้คิดถึงความตาย บ่ได้คิดถึง ความเดือดร้อนลำบากของผู้อื่นพร้อมจึงมีแต่การเบียดเบียนข่มเหงรังแก อิจฉาริษยาทะเลาะเบาะแว้ง กลั่นแกล้งกันเอาชนะกัน จังว่าพวกเฮา เอาธรรมะนั่นแหละเป็นแสงนำทางชีวิตตัวเองเป็นความรู้เป็น อย่างที่เฮ็ดให้ทุกคนเดินทางเข้าสู่ความพ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เขาสิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่าง สิ่งเหล่านี้ ถ้าคนคิดได้ นะ อารมณ์ใดที่เฮาเก็บมาใคร่ครวญอยู่เรื่อยๆในความบ่พอใจกับคนผู้นั้นผู้นี้ อารมณ์ความรู้สึกนั้นนั่นแหละคือนรกที่มันยังบ่ทันได้ตายถ้าตายตอนนั้นมันก็ลงเลย เขาว่าอดีตชาติบ่มี แต่เดือนที่แล้วก็ยังมีปีที่แล้วก็ยังจำ เมื่อวานนี่แหละแต่สิเพียงพูดถึงแล้วนั่นแหละคืออดีตชาติหรือชั่วโมงเมื่อกี้นี่ก็เอิ้นอดีตแล้ว ถ้าคิดนึกปรุงแต่งไป เกิดอารมณ์ความพอใจมั่ง ในสิ่งต่างๆบ่พอใจมั่ง ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตนั่นแหละคืออนาคตชาติ นั่นแหละจึงว่าเรียนรู้ให้อยู่กับปัจจุบันให้มันเป็น ความจริงของชีวิต โลกนี้สัตว์ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศล้วนแล้วแต่หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้เป็นอนิจจัง ผู้ใดเข้าไปยึดเอา ผู้ใดเข้าไป สำคัญมั่นหมายกับมันก็เป็นทุกข์ทุกข์กับอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง สู่ความเสื่อมสลายแตกดับ บ่มีหยังจีรังนี่คือถ้าชีวิตเฮามีธรรมะว่าเกิด ถ้าแค่ว่าเกิดขึ้นมาแล้ว ทำมาหากินไปก็ไปตาย มีการพบเห็นกันก็เพื่อสิจากกัน อิหยังบ่จีรังกรรมคือการกระทำของตนเองเป็นเครื่องกำหนดสุขเป็นเครื่องกำหนดทุกข์ของตนเอง กรรมคือการกระทำไปในทางร้ายไปทางอกุศลคือการเบียดเบียน ทำร้ายให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่คือกรรม แล้วเฮาก็ทำสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เฮาก็ต้องไปรับสิ่งที่เฮากระทำเหมือนเดิมเนี่ย บ่หาแต่ว่าชาติหน้าบ่หาแต่ว่าเห็นนรกเดี๋ยวนี้สวรรค์เดี๋ยวนี้ก็ได้ดอก เมื่อวานนี่ไปลักอิหยังของเขาไว้ ไปลักรถจักรยานเขาลักรถมอเตอร์ไซค์เขา ไปลักอันนั้นอันนี้ของเขาความกังวลและเร่าร้อนเกิดอยู่ใน ความรู้สึกของเจ้าของมันจดจำมันบันทึก มันก็บันทึกไว้จังซั่นแล้วก็กังวลย้านเขามาจับย้านเขารู้ ย้านเสียหน้าย้านเสียเงินย้านติดคุกสารพัดย้านนั่น บ่หาแต่กล่าวว่า ชาติหน้าเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้บ่หาแต่กล่าวว่า สวรรค์นรกสิมีจริงหรือบ่มีจริงก็ตามเอามันเอาแค่ชาตินี้ก็พอแฮงแล้ว ลักอิหยังเข้าไว้ตัวเองยอมรับเองอยู่แล้วว่า กังวลเร่าร้อน บ่เป็นปกติ บ่เป็นปกติสุขดอก คิดคอยระแวงระวังหวาดผวา อยู่กับสิ่งที่ตัวเองไปกระทำมานั่นแหละ นี่กรรมเลวอกุศลกรรมทั้งหลาย หรือบางแค่ว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันด่าเขาใส่ร้ายป้ายสีเขาอิจฉาริษยาเขาแนวนั้นแนวนี้เลยก็ยังมีความกังวลคือเขา ย้านเขากลับมาด่าคืน โอ้ ถ้าเขาไปบอกผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดจั่งใดน้อกูจั่งสิสู้ได้นี่แค่นี้ก็ฮู้แล้ว เรื่องของว่าการรับผลของกรรมที่ตัวเองกระทำเอาไว้เป็นอกุศลกรรม ไปฆ่าหมาเขาสิก็ยังย้าน ย้านเขามาเอาเรื่องเอาผิดเอาโทษนะนี่บ่หาแต่ว่าสวรรค์นรก หรือที่เฮาบ่เห็นก็ได้นะ จั่งว่า ถ้าเฮาเข้าใจการใช้ชีวิตแบบโดยมีความจริง ธรรมะแปลว่าความจริงความจริงที่เฮากระทำสิ่งใดไว้เฮาก็ต้องได้รับมัน อกุศลกรรมสิ่งนี้ ก็สิให้ผลกับเฮาสิ่งนี้ เฮาเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้หรือเฮาสิตั้งใจเฮ็ดในมื้อนี้ แม่นเฮ็ดลงไปแล้วปุ๊บกังวลคือเก่า จั่งซั้นล่ะไปลักของเขาไปปล้นจี้เขา ไปด่าเขาไว้จั่งซี้กังวลเด้ บ่แม่นเด้ว่าบ่กังวลกังวลเหมือนเดิมถ้าเป็นกุศลกรรมอันเป็นของดีเด้บัด ได้เคยให้ทานได้เคยรักษาศีลได้เคยไปสวดมนต์ภาวนาได้เคยช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น ได้เอาข้าวน้ำให้ คนเดินทางไกลเขาขอเขากินเอาให้เขากินได้เอาเงินค่ารถให้เขากลับบ้าน สบายเด้ นึกถึงแล้วก็สบายนี่ไหมกุศลกรรมอันดี อยู่ก็สบาย ทั้งสั้นล่ะบ่หาตั้งแต่ นี่แหละคือสวรรค์ดิบๆเลยคือความสบายใจ ความสงบความเย็นในความรู้สึกแห่งตนเองบุญก็คือความดับเย็นนั่นแหละ นะว่า ถ้าบุคคล ครอบครัวใดหัวหน้าครอบครัวใดหรือบุคคลใดก็ตามถ้าศึกษาธรรมะแล้ว ชีวิต บ่ว่าที่โลกนี้และโลกหน้าย่อม เดินทางเข้าสู่สุคติ เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ขั้นว่าพาครอบครัวและคนรัก ถึงพระนิพพานได้ จังว่า ธรรมะบ่มันเป็นเรื่องของยากแค่รู้ความจริงซื่อ กรรมกระทำสิ่งใดดี ที่เป็นกุศลกรรมก็ส่งผลแก่เฮาให้เฮาสบายใจ สงบใจเย็นใจ เลวอกุศลกรรมไปลักไปด่าเขานั่นนี่ก็ ส่งผลเฮาเร่าร้อนกระวนกระวายใจ ก็ฮู้ความจริงแบบนี้ คือเขาจะเฮ็ดตำรวจมาหยัง แต่บ่มาประจับคนทำผิด คนล่วงละเมิดผู้อื่นหมายถึงลักของเขาฆ่าเป็ดฆ่าไก่เขาฆ่าหมาเขาลักไก่เขาลักนั่นนี่ของเขาก็แล้วแต่ ก็นี่แหละนายนิรบาลนี่เป็นน้ำจับเอาก็นี่ เปรียบเทียบเห็นนี่ ก็หาแต่ว่าตายแล้วยังสิไปรับเด้ รับชาตินี้แหละรับเดี๋ยวนี้แหละ บุญก็เหมือนกัน กุศลอันเฮ็ดดี เราได้เคยช่วยเหลือผู้ใดก็แล้วแต่ คิดถึงยามใดมันก็บ่กังวลมันก็บ่เร่าร้อนอย่างนี้ล่ะ นั่นแหละ พูดถึงไปในภายภาคหน้า คนทำดีก็ไป สวรรค์พรหมโลกตลอดถึงที่สุดมีพระนิพพานได้ นี่ผู้ใดเอาธรรม ผู้ใดเข้าใจธรรมะ อกุศลธรรมก็เข้าใจ ทำเลวย่อมไปรับผลแบบนี้ กุศลธรรมทั้งหลายกุศลกรรมทั้งหลายก็เข้าใจ การทำดีช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นมีการให้ทานรักษาศีลภาวนา ก็ย่อมไปทางที่ สูง สวรรค์พรหมโลกจนถึงนิพพานได้นี่ก็เข้าใจนี่ว่าใช้ชีวิต เอาธรรมะเป็น แนวทางในการใช้ชีวิตครอบครัว มันก็พาคนหัก พาบุคคลอันเป็นที่รักเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลาน และหมู่พวก ให้เข้าถึงความจริงอันนี้ได้ ธรรมะมันบ่แม่นว่าสิมานั่งอยู่จั่งซี้ตลอดเพียงแค่เข้าใจความจริงของชีวิต เข้าใจกรรม เข้าใจกรรมเข้าใจการกระทำของตนเอง เข้าใจแนวทางต่างๆในการใช้ชีวิต อันใดเป็นมิจฉาอันใดเป็นความเห็นผิดอันใดเป็นความเห็นถูก กระทำสิ่งใดไว้ลงไปแล้วก็ได้รับผลของมันแบบนั้นแบบนั้นนี่คือเข้าใจธรรมะ นี่คือ ระดับพื้นฐานในการใช้ชีวิตโดยการเอาธรรมะเป็นเครื่องนำชีวิต ระดับ คนที่เข้าใจแล้วพื้นฐานนี่ทิ่มมาได้แล้ว เป็นผู้ห่างจากครอบครัวเป็นผู้ตัดขาดจากครัวเรือนแล้วออกจากเรือนได้แล้วไม่เกี่ยวข้องกับด้วยครัวเรือนเหลือแต่ตัวใจมันเท่านั้นแหละ เหลือแต่ความผูกพันเหลือแต่ความอาลัยอาวรณ์ เหลือแต่ความกังวลอันอื่น ทางกายออกมาได้แล้วบ่เห็นเฮือนแล้วบ่เห็นลูกหลานเต้าหลานบ่เห็นเมียบ่เห็นผัวแล้ว ก็เหลือแต่ทางใจ เหลือแต่ทางใจแค่ควบคุมความคิดเอาไว้เท่านั้นเอง ควบคุมความคิด เหมือนครับ เขาถามการแยกกายแยกจิตแยกแบบใด เฮาบ่ได้เป็นผู้แยกดอก แต่ว่าถ้าเฮาเข้าใจอยู่ในหนึ่งว่าการทำความรู้สึกให้อยู่ณจุดใดจุดหนึ่งจุดเดียว อย่าไปเปลี่ยนความรู้สึกออกจากจุดเดียว ในกาย โดยเริ่มต้นโดยลมหายใจเฮาเอง ลมหายใจกับความรู้สึกอันเป็นปิติที่เกิดที่เรียกว่าอนุโลม อุณาโลมเฮาทำความรู้สึกอยู่เพียงจุดเดียว เอาจุดนั่นแหละเป็นจุดรับรู้เป็นจุดรู้ รู้ว่าความคิดไปแล้วดึงกลับมาลมใหม่ รู้มันจะรู้ในความรู้สึกณจุดเดียว รู้จนเกิดว่ามันตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิจิตตั้งมั่นตั้งมั่นได้แล้ว รู้การเคลื่อนไหวของทางความคิดใด มันสิแยกเอาเองดอกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเฮาบ่ได้เป็นผู้ไปคิดไปนึกไปแยกมันดอก เฮาสิเห็นเองดอก นะ มันเป็นแค่ คำตอบคำถามคำตอบเพื่อให้เกิดคลายความสงสัยที่จริงอาจจะสงสัยหนักกว่าเก่าอีกแล้วอันนั้นล่ะแล้วอันนี้ล่ะ เพราะว่าไปหาสรุปเอาผลมันก็เลยยากเพราะว่ามันอยากเอาผล จริงๆมันทำความรู้สึกอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งจุดเดียวเรียกว่าจิตหนึ่ง ให้มันตั้งมั่นล่ะมันสิเห็นดอกความเคลื่อนไหวจิต รับรู้ทุกอย่างอยู่แล้วจิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตหรือทำความรู้สึกอยู่ณจุดเดียวนั่นแหละผู้รู้ผู้รู้อยู่ตัวนั้น ความคิดไปแล้วเมื่อความคิดไปแล้วความรู้สึกออกจากกายได้ความคิดนึกปรุงแต่งรักคนนั้นเกลียดคนนี้ความรู้สึกจึงไปเกิดขึ้นกับผู้อื่น ความรู้สึกนั่นแหละคือเวทนาพอใจกับไม่พอใจนี่ กายเวทนา จิตอ๋อมันมีหน้าที่คิดมีหน้าที่นึกรับรู้สั่งสม ทุกสรรพสิ่งรวมอยู่ที่จิตดวงเดียวนี้ว่า ล้วนแล้วแต่คิดไปถึงสิ่งต่างๆเรียกว่าธรรม ธรรมภายนอกกุละ รูปรสกลิ่นเสียงหรือบุคคลสัตว์สิ่งของต่างๆอันเป็นเครื่องก่อให้เกิดรูปรสกลิ่นเสียง ทั้งอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าเฮาคิดเฮานึกนี่ว่า เนี่ยมันนั่งสิเห็นเองดอกธรรมภายในก็คือความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจ รูปราคะ เสพ รูป เสพความจำนั่นแหละเสพสัญญาเสพเวทนานั่นแหละเรียกว่ารูปราคะหรืออรูปราคะมันก็เกิดขึ้นเกิดจากรูปราคะความพอใจในบุคคลนี้ หรืออรูปราคะเพราะว่าเราคิดถึงบุคคลนี้ ปรุงแต่งไปนี่เรียกอรูปราคะ เสพรูปเสพรสเสพกลิ่นเสพเสียงเกิดเป็นความยินดีพอใจนี่แหละอรูปราคะก็ดี มันสิแยกของมันเองดอกเฮ็ดไปเถอะ ตั้งมั่น จังว่า สมาธิเต็มภูมิหรือจิตอิ่มอารมณ์ คำว่าอิ่มอารมณ์มันก็คือมันเข้ามาร่วมอยู่ตรงที่อุเบกขานั่นเอง สมาธิเต็มภูมิสมาธิตั้งมั่นอัปปนาสมาธิอันเดียวกัน ทำความรู้สึกอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งโดยไม่เคลื่อนออกอันเดียวกัน ความรู้สึกน่วงเหนียวอยู่หน้าผากเฮานี่นิ่มนวลอยู่นี่ จิตมันสิคิดสินึกของมันดอกบัดนี้มันสิคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ผู้ใดเข้าใจดีแล้วในคำว่าอนิจจังอนัตตาความคิดก็บ่เที่ยงความคิดก็บ่จีรัง มันมีหน้าที่คิดของมันมันก็คิดของมันคิดเรื่องนี้แล้ว คิดเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ คำว่าเกิดดับคือเฮาเปลี่ยนเรื่องคิดนั่นเอง มันเฮาบ่ตั้งใจคิดมันก็คิดเอาเองเป็น นั่นแหละ คือคิดถึงบ้านคิดถึงหมางัวควายเป็ดไก่เลือกสวนไร่นาคิดถึงคนผู้นั้นคิดถึงคนผู้นี้แต่เฮาจับอยู่ได้อ้าวความคิดมันเป็นของมันแบบนี้มันก็เป็นของมันแบบนั้นเฮาสิไปควบคุมมันเฮ็ดหยังเฮาก็แค่รู้แค่ดูเฉยๆเห็นเฉยๆนั่นแหละ ความคิดมันสิคิดก็คิดไปโลดนะมันแยกบ่แห้งประเด็นนะ พี่ผู้รู้รู้อยู่ซื่อๆพี่ บ่ได้ไปควบคุมมันเด้รู้โดยบ่ต้องควบคุมหยังมัน จังว่า <coughs> นี่คือสำหรับคนที่ระดับสุด แค่ทำความรู้สึกตัวอยู่ณจุดจุดเดียว ควบคุมความคิดไว้มันคิดไป จนถึงว่าสมาธิเต็มภูมิอิ่มโต อิ่มโตแล้ว ตั้งมั่นดีแล้วก็สิเห็นเองดอก แต่ว่าเฮาบ่คุมมันนั่นเอิ้นว่าปล่อยวาง บ่คุมมันบ่คุมความคิดนะ ที่แรกคุมจุดที่สองบ่คุม เพราะว่ารู้คำว่าจิตหนึ่งรู้อยู่เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่งแล้ว ว่างลง เลยเป็นมันเลยเข้าไปเห็นความคิดที่มันคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เอิ้นว่าสังขารุเปกขาญาณภาษาบาลีว่า จะเห็นเองดอกนั่นแหละเฮามีหน้าที่อยู่จุดเดียวโลดเดี๋ยวมันสิฮู้เอาเองดอกนะ แต่ให้ความมั่นใจอีกแต่ละคนอย่างหนึ่ง ทำแม้นเฮาสิรู้แม้มีประมาณน้อยก็ช่างสามารถทำตนเองให้พ้นทุกข์ได้ หรือบ่ต้องรู้อิหยังมากแค่รู้ลมหายใจเข้าออกฟังนิดๆหน่อยๆจับเอาใจความมาโลด ยอดแห่งปัญญาคืออนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างเกิดทุกอย่างดับบ่มีหยังจีรังยั่งยืนหรือมันก็แค่นั้นแหละนี่ทุกคนเกิดมาตายหาอยู่หากินไปแค่ซ้ำตายมันจะเอาหยังกระดอกเพราะความอยากของมึงนี่เองอยากได้อยากดีอยากมีเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ควบคุมความอยากตัวนี้ได้ นี่เป็นแค่ให้แนวคิดซื่อๆเด้ การควบคุมโดยบ่ต้องควบคุมคือการอยู่กับลมหายใจ ฟังธรรมมันก็เข้าใจดีแล้วล่ะฟังเพิ่นแสดงไปแสดงไปมันยอมรับ พวกที่ยอมรับแล้วก็อยู่ในลมหายใจอย่างน้อยก็ตายในลมหายใจก็อนาคามีพุ้น นี่เว้าอย่างน้อยเด้พวกเจ้าเอ้ย พวกเฮาเข้าใจว่าหลายแล้วซ้ำแม่นบ่ล่ะ เว้าเรื่องแค่อย่างน้อยสำหรับคนที่เฮ็ดอยู่กับลมหายใจ แค่คนป่วยมื้อสุดท้ายแค่ได้ยินได้ฟังธรรมจิตมันบ่มีหม่อง ความคิดต่างๆมันบ่มีหม่องพึ่งหม่องเกาะบ่มีผู้ใดซอยมันได้มันสิแล่นจับเอาธรรมะนั่นน่ะซอยตัวเองเข้าใจบ่ล่ะ มันสิจับเอาตัวนี้แหละ หลายๆเรื่องที่นำมายกตัวอย่างให้นายจุลคาตมันสิทำบุญมาหยังจักเทื่อน่ะแต่เกิดมาพ่อแม่ก็ช่วยนำมาตลอดทุกข์ยากมานำตลอด บัดจิตสุดท้ายบัดสิตายพระสารีบุตรไปแสดงธรรมเอาให้เข้าสู่อานาปานสติ ตำราบอกว่าอนาคามีแต่ว่าเฮาบอกว่าเป็นอรหันต์เลย ตำราว่าจังซั่น เนี่ยบ่มีผู้ใดอยู่แค่นั้นดอก ฆ่าคนมาทั้งชีวิต โสเภณีก็เยอะแยะมากมาย บัดสุดท้ายก็บรรลุได้คือกัน ยกมาบ่จำเป็นต้องรู้มาก รู้ในปัจจุบันแค่ลมหายใจเข้าออกทุกคนเกิดมาตายทุกสิ่งทุกอย่างหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ โลกนี้ เป็นที่ขังความทุกข์แล้วก็ ถ้าเรายังมีความปรารถนาคือจะส่งความคิดนึกออกไปปรารถนา แค่รู้ว่าตอนนี้เนียนแน่นิ่งอยู่เพียงแค่ลมหายใจนี่ พ้นแล้วเด้ แหละ ทุกคนมันก็ เข้าใจได้นะเทศน์คือจังแสดงธรรมอยู่มื้อนี้เข้าใจนะมันเป็นหยังสิบ่เข้าใจ เข้าใจแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองมั่ง ส่วนฆราวาสทั้งหลาย ทำได้มั่งไม่ทำได้มั่งแต่ว่าการดำเนินชีวิตในการกระทำคำพูดต่างๆ ให้มันไปเป็นไปตามหลักธรรมอย่าเลยขอบเขตแห่งหลักธรรมเป็นกุศลธรรม ชีวิตย่อมเดินทางเข้าสู่สุคติจนถึงโลกสวรรค์และนิพพานเป็นที่สุดเด้ ส่วนพวกใช้ชีวิตมืดบอดบ่ได้สนใจเรื่องเวรเรื่องกรรมบ่ได้สนใจเรื่องการกระทำบ่ได้สนใจ พวกนี้ชีวิตมีแต่สิตกต่ำล้วนแล้ว แต่เดินทางเข้าสู่อบายภูมิอบายทุกข์เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารเกิดแล้วเกิดเล่า เขาบ่รู้จักดอกอสงไขยคือหยังกัปคือหยังเขาบ่รู้จักดอก ว่าชีวิตมันยาวนานขนาดใดคือเฮาเห็นหมานี่น่าสงสารคือเฮาเห็นมดนี่น่าสงสาร เฮาเห็นน้ำท่วมอันนั้นอันนี้มีงัวมีควายตายน่าสงสารล้วนแล้วแต่กรรมตัวเองทำทั้งหมดตัวเองบ่ใช้ชีวิตไปตามกุศลกรรม บ่ได้ใช้ชีวิตตาม ความจริงที่พระศาสดาแสดงเอาไว้ ชีวิตมีแต่ตกต่ำตกต่ำ งัวควายบาปเป็นอยู่บ่บาปเป็นเด้งัวควายก็ลักกินบักตัวมันบ่ฮู้ดอกว่ามันไปลักแต่ว่ากรรมที่มันกระทำเอง ว่าไปกินของเขานี่เจ้าของเขาเห็นก็ตีก็ไล่ปรับไหมเงินคน เจ้าของงัวผู้เป็นเจ้าของงัว เจ้าของงัวก็สูนไปตีมันอีกนั่นแหละกรรมเห็นง่ายๆนั่นแหละ หมาก็เหมือนกันไปลักของเขาไม่รู้เขาบ่ไล่เอาโลดหากัดไก่เขาลักของเขาเขาก็นำยิงนำฆ่าคือกันนี่เพราะหาแต่ว่าชาติหน้า ก็เห็นเอาง่ายๆนี่แหละ ขนาดหมามันก็ต้องเป็นไปตามธรรมเป็นไปตามความจริงในการกระทำของตัวเอง ส่วนคนที่ มีแต่ความโลภ พาลูกพาเมียพาผัวดำเนินชีวิตหาแต่ความโลภอยากได้อยากเป็นนั่นนี่อยากยิ่งอยากใหญ่กว่าไผกันมีแต่จมกับจม ลงสู่อบายภูมิอบาย มุขเบิดนั่นแหละพวกนี้ จิตสุดท้ายก็สู่มหาอเวจีเป็นสูงสุด อ่ะพอ